โอ๊ยอะไรอีกวะเนี่ย โอ๊ยหัวฉันโอ๊ยอะไรอีกวะเนี่ย
เธอเป็นใครเนี่ย มาเล่นอะไรแถวนี้
โอ๊ยเล่นบ้าอะไรอะนายช่วยหัวฉันออกไปหน่อยโอ๊ย โอ๊ย โอ๊ย โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยนี่นายเบาๆดิโอ๊ย โอ๊ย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 นายเบาๆสิจะเจ็บโอ๊ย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  โอ๊ย
นี่คุณ ขนาดออกแรงเยอะขนาดนี้แล้วยังไม่ออกเลยเนี่ยอดทนหน่อยสิ
โอ้ เร็วๆ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยนายได้เบาๆสิโอ๊ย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  โอ๊ย โอ๊ย
แล้วไปทำอีท่าไหนอะหัวถึงได้ไปติดรั้วแบบนี้
ก็พอดีฉันเดินมาแล้วมอเตอร์ไซค์มาเฉี่ยวฉันก็เลยตกใจแฟ้มก็เลยกระเด็นเข้าไปในรั้ว
มาเดี๋ยวฉันเก็บให้
ขอบใจมากนะ
ฉันไปก่อนนะ
เธอเป็นน้องสาวฝันเหรอ
ใช่ค่ะ
ฉันเสียใจด้วยนะ เรื่องที่พี่สาวเธอหายตัวไปอ่ะ
ขอบคุณนะคะ
แล้วเธอคิดยังไงอ่ะถึงมาทำงานที่นี่ ที่นี่เงินเดือนน้อยนะ คนที่มาทำงานที่เนี่ยก็มาทำด้วยใจ ทำเพราะว่าอยากช่วยเหลือคนอื่นอ่ะ
นุชรู้ค่ะนุชอยากอุทิศตนช่วยเหลือคนอื่นค่ะ แล้วก็
เรื่องที่พี่สาวเธอหายตัวไปใช่ไหม
ค่ะ เผื่อนุชรู้อะไรเกี่ยวกับพี่ฝันบ้าง ว่าทำไมจู่ๆพี่ฝันถึงหายตัวไป
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าเธอจะเชื่อไหม ฝันเป็นคนดีนะ จนกระทั่งเข้ามายุ่งกับเรื่องเงินอ่ะ
นี่ คุณจะบอกว่าพี่ฝันทุจริตเหรอคะ
ฉันก็ไม่ได้อยากให้มันเป็นแบบนั้นหรอก แต่ว่าฝันน่ะหายตัวไปพร้อมกับเงินของศูนย์สงเคราะห์อ่ะ ฉันรู้นะ ว่า เธอทำใจลำบากอ่ะ แต่ว่ามันเป็นเรื่องจริง ยังไงเธอก็ทำงานที่นี่ไปแล้วกันนะ ขาดเหลืออะไรเนี่ยก็บอกฉัน
ขอบคุณคุณแอนมากนะคะ
พี่แอน ไปกินข้าวกันครับ
เฮ้ย นี่นาย
เธอ
อย่างนี้นี่เอง คงเคยเจอกันมาแล้วสินะ ถ้าอย่างนั้นพี่ฝากไอซ์เนี่ยให้พานุชไปที่พักด้วยนะ
ได้ครับพี่แอน ตามฉันมา
ขอตัวนะคะพี่แอน
ขอบคุณค่ะ
ขาดเหลืออะไรก็บอกฉันนะ ฉันอยู่ห้องถัดไปนี่แหละ
อ่ะ นายเป็นน้องชายคุณแอนเหรอ
ใช่ ฉันเป็นน้องชายของพี่แอนเองแหละ ผู้หญิงที่ใจดีที่สุดในโลกเลย
นายดูภูมิใจกับพี่สาวนายมากเลยเนาะ
ก็แง่ดิ พี่แอนเป็นคนจัดตั้งศูนย์สงเคราะห์ขึ้นมา ไว้ช่วยเหลือผู้คนน่ะ เนี่ย ไม่มีใครดีเท่าพี่สาวฉันอีกแล้ว เอ้ย ขอโทษนะ ฉันไม่ได้จะพูดให้เธอรู้สึกไม่ดีหรอกนะ ฉันไม่ได้ว่าพี่สาวเธอไม่ดีนะ
ไม่เป็นไรหรอก งั้นนายไปได้แล้ว
อืม อะไรคุณอะไร โอ๊ยอะไร คุณ ใจเย็นๆก่อน เราลงจากตัวผมได้หรอ เอ๊ะ เรียบร้อยละ เธอก็ปัดปัดฝุ่นหน่อยแล้วกันนะ ห้องเนี้ยมันไม่มีใครอยู่มานานแล้ว ตั้งแต่พี่สาวเธอหายไปอ่ะ
ขอบใจมากนะ
อ๋อแล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งนะ ตึกหลังสุดอ่ะ อย่าเข้าไปเด็ดขาดนะ
ทำไมหรอ
มีผี
บ้า ผีมันมีจริงที่ไหน
มีจริงๆ พี่แอนน่ะสั่งทุกคนไว้เลยนะว่าห้ามเข้าไปเด็ดขาด ฉันเคยแอบเข้าไปที่นั่นด้วยนะ มันมีเสียงโหยหวนออกมาด้วยแหละ
แล้วนานหรือยัง
นานแล้วแหละ ตั้งแต่ฉันมาอยู่ที่นี่เลยแหละ ฉันขอเตือนเลยนะ อย่าเข้าไปนะ ผีมันดุจริง
เฮ้ย เฮ้ย
ขอบคุณนะ
ไม่เป็นไรใช่ไหม
เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
อ๋อ พอดีว่าไอเข้ามารับลูกบาสที่จะพุ่งมาใส่นุชอะค่ะ
อ๋อ
พี่แอนมีอะไรไหมครับ มีงานอะไรหรือเปล่า
อ๋อไม่มีอะไรหรอกจ้าพี่จะมาบอกว่าอาทิตย์หน้าเนี่ยหยุดนะพวกเธอสองคนเนี่ยอยากจะไปเที่ยวไหนไปพักที่ไหนก็ตามสบายเลยจ้ะ
หยุดไปไหนเหรอคะ
พี่ว่าจะจัดการเก็บกวาดศูนย์สงเคราะห์สักหน่อยอ่ะถ้าเกิดว่ามีคนอยู่อาจไม่สะดวกอ่ะ เออถ้าเกิดว่าเธอสองคนอ่ะไม่มีที่จะไปอ่ะไปพักบ้านพี่ก็ได้นะไปกับไอ้อ่ะ
ให้นุชไปช่วยไหมคะ จะได้ไม่ต้องรบกวนคุณแอนด้วย
ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวพี่จัดการเอง
นี่แหละพี่แอน ใจดีที่สุดในโลกเลย